หรือที่เรียกว่า อี เอ็ม เอส เนี่ย Excellent Model School ที่เราส่งนักศึกษาไปฝึกงาน ไปฝึกการทำงานหรือไปทำงานที่บริษัท เอส ซี จี หรือบริษัทปูนซีเมนต์ไทย ต้องขออนุญาตนิดนึง เมื่อกี้มีบัญชีของที่อื่นด้วยใช่ไหม ใช่ปะ มีบัญชีของที่อื่นด้วยใช่ไหม เออ เอ๊ะมีนักศึกษาสองคน เขาคัดตัวไปแล้วเหรอลูกหรือไง สนใจเขาเอาทั้งน้ำหนักถึงเท่านั้นใช่ไหม สำนักบัญชีของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วมั้ง ก็ได้รับผลตอบรับอย่างดี ครูทราบจากอาจารย์วาทินี ว่ามีนักศึกษาสมัคร สอบสัมภาษณ์ แค่สอบสัมภาษณ์นะ กับบริษัท เอส ซี จี เนี่ย ยี่สิบสาม คน เขาจะมาเมื่อไหร่รู้ไหมอาจารย์?